ในช่วงราวๆ สิบห้า ปีหลังสุดนะครับหนึ่งในสิ่งที่ เอ ซี มิลานทำผิดพลาดอย่างมหันต์นั่นคือการปล่อยตัวอังเดียปีโลออกจากทีมแบบฟรีๆหลังจบซีซั่น สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด วันนั้นมันมีเหตุผลที่ว่าปีโลแก่เกินแกงและคงเลยจุด peak ของการเป็นนักฟุตบอลไปแล้วเพราะว่าณขณะนั้นนะครับปีโลอายุ สามสิบสอง หากดูตัวเลขก็คงจะเป็นจริงที่เขาอาจจะเลยจุดสุดยอดไปแล้วและมันก็สวนทางกับ เอ ซี มิลานที่ต้องการสร้างพวกดาวดวงใหม่ขึ้นมาแต่ทว่ามิลานคงลืมไปว่าสิ่งที่ทำให้ปีโลโดดเด่นไม่ใช่เรื่องอายุครับและก็ไม่ใช่เรื่องพละกำลังที่ต้องไปสู้กับนักเตะหนุ่มๆหรือคอยบู๊บุญกับใครแต่มันเป็นอาวุธที่ติดอยู่ปลายเท้าบวกกับมันสมองที่ส่งต่อมายังสายตากลายเป็นการจ่ายบอลอันแหลมคมดังนกเหยี่ยวไหนจะมี skill การอ่านเกมอันชาญฉลาดเข้ามาอีกซึ่งนั่นทำให้ยูเว่ไม่รีรอตัดสินใจกระชากตัวปีโลมาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด และหลังจากวันนั้นประวัติศาสตร์ก็ถูกขีดเขียนขึ้นบนพงศาวดารลูกหนังแดนมักกะโรนีตลอด สี่ ปีกับยูเว่นะครับพี่แกสามารถพาสโมสรคว้าแชมป์สคูเดโต้ได้ทุกสมัยสวนทางกับ เอ ซี มิลานที่คิดว่าพวกดาวดวงใหม่จะเข้ามายกระดับทีมแต่กลายเป็นว่ามิลานไม่มีแชมป์ติดมือและกลายเป็นทีมลูกไล่มานับตั้งแต่นั้นหากจะถามว่าปีโลสำคัญกับยูเว่ขนาดไหนก็บอกเลยครับว่าขยับหูของท่านมาใกล้ๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังปีโลอาจจะดูอายุเยอะในสายตาของใครหลายคนยิ่งต้องถอยลงเป็นมิดฟิลด์ตัวรับยิ่งเกิดคำถามในใจว่าคุณจะไล่ตัดเกมทันหรือเพราะว่าปีโลไม่ได้เป็นนักเตะวิ่งสู้ฟัดไม่ได้มี speed ที่เร็วไม่ได้มี skill ที่สามารถเลี้ยงหลบคู่แข่ง สามสี่ คนได้แต่ทว่าปีโลใช้ skill จากพรสวรรค์ที่ฟ้าประทานมาให้บันดาลให้ทุกสิ่งเกิดจากปลายเท้าการคว้าแชมป์ใหญ่ๆอย่างกันโชเซเรียอาอิตาลีฟุตบอลโลกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ทำให้แฟนบอลตกหลุมรักเขาหรอกครับแต่การที่เป็นเพลงแข่งที่เป็นเหมือน conductor คอยควบคุมจังหวะฟุตบอลด้วยตีนทั้งสองข้างของเขาด้วยความสามารถเฉพาะตัวที่ยากจะมีใครเหมือนต่างหากที่ทำให้แฟนบอลหลงรักผู้ชายคนนี้สุดหัวใจสมัยอยู่กับ เอ ซี มิลานเจนนาโร กาตูโซตำนานมิดฟิลด์ hard man เคยยกย่องปีโลไว้ว่า ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเห็นลูกบอลอยู่ในเท้าปีโลเนี่ยผมถึงกับถามตัวเองเลยครับว่าผมจะเป็นเด็กแบเบาะหรือเปล่าเอาจริงๆเนี่ยผมคิดเปลี่ยนอาชีพเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่คุณภาพแต่ปีโลยังมีระดับออกซิเจนเหมือนสัตว์ป่าคือต่อให้เขาวิ่งมาพันเมตรหรือหนึ่งกิโลเนี่ยแต่เขาก็ยังเล่นในแบบเดิมอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในปอดของเขาผมมองว่าปีโลมีอัตราการเต้นหัวใจพิเศษมากนะครับไม่ใช่เพียงเทคนิคจากฝีตีนหรอกนะนี่แหละครับคือสิ่งที่กัจจังยกย่องปีโลเราอาจจะเห็นว่าเขาวิ่งไม่เยอะแต่เอาจริงๆแล้วปีโลเป็นคนที่วิ่งได้ฉลาดมี skill ขั้นสูงในการอ่านเกมรวมไปถึงการวางบอลชั้นเลิศประหนึ่งว่าจับวางไว้ตรงหน้าไม่ว่าจะออกบอลสั้นบอลยาวทีมมักจะได้เปรียบอยู่เสมอพี่แกสามารถบัญชาเกมได้ทุกอย่างประหนึ่งว่าเขาคือวาทยกรหรือ conductor แห่งโลกลูกหนังผู้ที่ควบคุมทุกอย่างให้อยู่ใต้เท้าทั้งสองข้างของเขาและให้การเล่นฟุตบอลเป็นเหมือนการเล่นบรรเลงบทเพลงอันไพเราะขึ้นมานับตั้งแต่วันที่ เอ ซี มิลานบอกว่าเขาแก่เกินแกงและปล่อยให้อังเดียเปียโลย้ายมาอยู่กับยูเว่แบบฟรีๆเขาก็สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายไม่ว่าจะเป็นปี สองพั พันสิบสอง ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอิตาลี ปี สองพันสิบสาม ก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอิตาลี ปี สองพันสิบสี่ ก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอิตาลี นอกจากนี้เขายังติดทีมยอดเยี่ยมเซเรียอา สี่ ปีติดต่อกันได้รางวัลกองกลางยอดเยี่ยมปี สองพันสิบสอง และก็ทำแอสซิสต์ได้มากสุดในปี สองพันสิบสอง อีกต่างหาก เห็นไหมล่ะครับว่าการปล่อยตัวปีโลออกจากทีมแบบฟรีๆคือหนึ่งในสิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดของเอซีมิลาน เพราะไม่ใช่แค่ว่าเขาเพิ่งจะมาโดดเด่นกับไอ้ม้าลาย แต่เขาคือมิดฟิลด์ที่บัญญัติการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ในตำแหน่งกองกลางโตโฮบอลที่ใช้มันสมองมากกว่าเน้นพละกำลัง และพี่แกก็ถูกขนานนามว่า regista นี่แหละครับ คาร์โลมาโซเน่อดีตกุนซือเบรชาผู้ปลุกปั้นปีโลให้เปลี่ยนจากการเล่นเป็นกองหน้ามาอยู่ตำแหน่งมิดฟิลด์เขาได้พูดถึงนักเตะรายนี้เอาไว้ว่า ผมไม่ได้พูดว่าแต่เปโลทำให้การเล่นฟุตบอลมันเหมือนร้องเพลงได้เป็นเขาเป็น conductor ที่ทำให้ฟุตบอลดูมีกลิ่นความคลาสสิก การถอยมายืนมิดฟิลด์ของตัวโฮบอลมันเปิดโอกาสให้เขาได้เล่นฟุตบอลอย่างมีจินตนาการเหลือล้น เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ที่สามารถทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาเห็นทุกอย่างอยู่ทั่วสนามไม่ต้องกังวลแค่การทำประตูเพียงอย่างเดียวในวันที่เปียโลอยู่กับยูเว่พี่แกขนาบข้างไปด้วยมาคิซิโอ ปอป็อกบา อาตูโรวิดาลทำให้ปีโลฉายแสงออกมาได้อย่างเต็มที่ มีคู่แข่งมากมายต้องการจะหยุดเขาแต่เขากลับดูมีความสุขที่ได้ทำลายสิ่งเหล่านั้นและเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข เพราะพี่แกรู้ดีว่าจุดอ่อนของตัวเองคืออะไรและจุดเด่นของเขาคือสิ่งไหน ซึ่งเปียโลนะครับก็แสดงออกมาเห็นบนผืนฟอร์ย่าเหมือนวัทยกรลูกหนังที่กำลังขับเคลื่อนวงออเคสตราให้แสดงความคลาสสิกออกมาต่อหน้าผู้ชมทั่วโลกแด่อังเดียเปโล the regista แห่งแดนมักกะโรนีและนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อ